กิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบแปด นายอนิรุทธบัวอ่อน นายอำเภอสุไหงปาดี นายสุชาติ
พลังองค์กร ผู้นำชุมชน บ้านตะโละบูเกะหมู่สองตำบลลิโขอำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาสมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง
พลตรีไพศาล หนูสังผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส ในอำเภอสุไหงปาดีปลัดอำเภอ ผู้นำศาสนาหมู่บ้าน หมู่สองร่วมพิจารณา ชาวบ้านที่ ขอเป็นตัวแทนของชาวบ้าน แล้วก็ตัวแทนของเจ้าของบ้านของ
หน่วยเฉพาะกิจนราซ่อมสร้างปันสุข ในวันนี้ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้ส่งผลที่ทราบจากท่านผู้กำเนิดภารกิจกรมที่ สี่สิบแปด ว่า คงซ่อมลำบากเพราะสภาพทรุดโทรมมาก ก็เลยเป็นการสร้างสร้างกับใหม่ ที่ทราบจากท่านผู้กำเนิดภารกิจกรมที่ สี่สิบแปด ว่า คงซ่อมลำบากเพราะสภาพทรุดโทรมมาก ก็เลยเป็นการสร้างสร้างกับใหม่
ทางใหม่
ไม้ผุ ไม้ผุ
ไม้ผุพื้นก็ผุผุหมด
มาเดิมมาเดิมหลายปีไหม มาเดิมกี่ปีแล้วจำได้ไหม
ยี่สิบ
เข็มสองแล้ว
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด สองอะไรนะเข็มที่สอง ซิโนแวค ฉีดเอต้าหรือฉีดเอต้า ได้นั่ง
ต้องใช้ยาดมให้ผมมีนะ
ช่วงหลังก็จะใช้เข็มหนึ่งจะซีโนแวคเข็มสองจะเป็นเอต้าเขาจะฉีดไป
มียามียา
ถึงแล้วเหรอ
หายป่วยยังไงหายหายแล้วแล้วตอนนี้กำลังแข็งแรงอยู่ ใหญ่
แล้วเมื่อไหร่ถึงเจอคนนั้นอ่ะ
ต้องวนกันพี่หน้าพี่หน้าพี่หน้าครับ
มันโค้งวนกันเนี่ย
ใช่มาคิดเนี่ย
มีความยินดีอย่างยิ่งที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดพิธี ส่งมอบบ้านพักอาศัยให้กับ นางสาวอาติกาเร สำหรับนางสาวอาติกา
ทำพิธี ส่งมอบบ้านให้กับนางสาวอาติกะดูเละ ตามโครงการ หน่วยเฉพาะกิจนราซ่อมสร้างปันสุขในวันนี้ครับ ส่วนราชการต่างๆและพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านจากใจจริง ที่จะขอฝากเมื่อสังคมช่วยเหลือเราแล้ว เราต้องช่วยเหลือสังคม เป็นคนดีของสังคมต่อไป สุดท้ายนี้
พระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี หมด ตรง ตรงหน้าวันเดียว ฮึด ยก
ครับขออนุญาตบันทึกภาพครับ พร้อมครับหนึ่งสองสามครับ ครับขอบคุณครับ ครับขออนุญาตบันทึกภาพครับพร้อมครับหนึ่งสองสามครับ ครับขอบคุณครับ ครับขออนุญาตบันทึกภาพครับหนึ่งสองสามครับ ครับขอบคุณครับ ครับขออนุญาตบันทึกภาพครับพร้อมครับ หนึ่งสองสามครับ ครับ ครับขออนุญาตบันทึกภาพครับพร้อมครับหนึ่งสองสามครับ ครับขอบคุณครับ ครับขออนุญาตบันทึกภาพครับ พร้อมครับหนึ่งสองสามครับ ครับขอบคุณครับ ครับขออนุญาตบันทึกภาพครับพร้อมครับหนึ่งสองสามครับ ครับขอบคุณครับ
ทั้งนี้
ครับขออนุญาตบันทึกภาพครับพร้อมครับหนึ่งสองสามครับ ครับขอบคุณครับขออนุญาตบันทึกภาพครับ
ยิ้มนิดนึงนะคะ ยิ้มนะคะ
พร้อมครับหนึ่งสองสามครับ
เป็นแก่นเหนียวแน่นทุกขั้นตอน
ครับพร้อมครับหนึ่งสองสามครับ
ยามหลับนอนก็ฝันเห็นแต่สิ่ง